พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้พามาชมการถ่ายน้ำมันเครื่องของรถ อีซูซุดีแมกซ์ เครื่อง สองพันห้า ปี สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก็เตรียมรถเข้าช่องลิฟต์ ยกรถขึ้นให้ดุมล้ออยู่ระดับสายตาเพื่อสะดวกในการทำงาน วันนี้ลูกค้าเตรียมน้ำมันเครื่องและไส้กรองมาเองนะครับ ไส้กรองใช้ของเทียมครับ น้ำมันเครื่องใช้ของปตท ไดนามิกพรีเมียร์ ยกรถขึ้นเหนือศีรษะให้ดุมล้ออยู่ประมาณระดับสายตาเพื่อสะดวกในการทำงาน เตรียมถังถ่าย จากนั้นถอดน็อต เพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อน
ใช่ทำเอง ถ้าจ้างเขาก็ประมาณสี่แสนแพงมาก
ปล่อยน้ำมันไหลออกจนหมด
ไม่มา
ให้ได้มากที่สุดครับ
ไม่มารอช่างไม่ไหวทำเองแม่งเลย
เมื่อน้ำมันไหลหยดจนหมดแล้วก็อุดน็อตรูถ่าย อย่าลืมเปลี่ยนแหวนทองแดงนะครับ ทางเราเปลี่ยนแหวนทองแดงให้ทุกครั้ง ล็อกน็อตให้แน่น เช็ดทำความสะอาด จากนั้นถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องเดิมออก รุ่นนี้ส่วนใหญ่จะใช้ประแจโซ่ถอดออก คลายไส้กรองออก
เอายางนั่นดอกดีมาข้างหลังนั่นแหละถูกแล้วพี่โก้
แล้วนำไส้กรองใหม่ใส่เข้าไป หมุนให้ตึงพอประมาณ
เลี้ยวไอ้รถเลี้ยว
ตรวจเช็คความเรียบร้อย นำรถลงระดับพื้น ทำการเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปครับ แกลลอน หก ลิตร เติมไปจนหมด วันนี้ใช้ปตท.ครับ ลูกค้านำมา
น่าจะเจ็ดนะ
เติมน้ำมันเครื่องลงไป หก ลิตร จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้น้ำมันไหลเวียนในระบบ แล้วทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องว่าได้ตามที่เราต้องการไหม
ได้น้ำมันเครื่องปุ๊บไอ้ดำสนิทอยู่แล้วนะ
ถ้ายังไม่ได้ระดับ เติมน้ำมันเครื่องลงไปอีก ปกติรุ่นนี้
ออก
จะต้องเติมน้ำมันเครื่องประมาณ หก ลิตรครึ่ง ถึง เจ็ด ลิตร สำหรับคันนี้ ก็เติมจนครบ เจ็ด ลิตร เป็นอันได้ระดับพอดี จากนั้นนำไส้กรองออกไปเป่าทำความสะอาดให้ลูกค้า
นี่ขี้ฝุ่นเต็ม
ประกอบไส้กรองกลับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยโดยรวมอีกครั้ง เพื่อทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย